พี่น้อง มีเพื่อนๆ ถามว่ายายเจ้าคือบ่เปลี่ยนงาน เจ้าเฮ็ดงานในสวนบ่เมื่อยติ เป็นคำถามที่ถามแมวเหมียวอยู่ประจำเด้อจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังว่าแมวเหมียวเป็นคนเรียนจบเกษตรมาจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันหนีบ่พ้นจ้ะพี่น้อง อยากหนีไปทางอื่นอยู่ มันหนีบ่พ้น งานเกษตรมันก็ดีอย่างหนึ่งเด้อทุกคน มันก็เฮ็ดเฮาเพลิดเพลิน มีความสุขกับมัน ได้มีเวลาอยู่กับเจ้าของ หลังจากที่แบบแล่นวุ่นอยู่กับเฮือนกับซานกับลูกกับเต้าจ้ะพี่น้อง ก็มีเวลาได้พักผ่อน สำหรับแมวเหมียวเองเนาะ คิดแบบนี้จ้ะพี่น้อง แมวเหมียวมีความสุขกับงานที่แมวเหมียวเฮ็ดทุกอย่าง ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตแมวเหมียวคือมีความสุขทุกครั้ง ไม่เคยเสียใจ ไม่เคยโทษ ไม่เคยกล่าว ไม่เคยผิดหวังในสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ถือว่าเป็นประสบการณ์และก็บทเรียนนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเฮาคิดดีนะ บ่มีอคติในหลายๆ เรื่องนะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามันก็ผ่าน ถึงสิเมื่อย มันก็เมื่อยแค่ช่วงต้นๆ หลังจากนั้นเข้าที่เข้าทางแล้ว มันก็จะสบายจ้ะ ปรับตัวให้เข้ากับทุกสิ่งแวดล้อมที่เรามีจ้ะพี่น้อง อย่าไปฝันเกินโต อย่าไปหวังใหญ่เกินกำลังเจ้าของจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เกิดความแบบยากที่จะทำจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ละ เลิกงานมาแล้ว แมวเหมียวก็แล่นเข้าสวน เพื่อเตรียมดินที่สิปลูก อยู่ไสแมวเหมียวก็ปลูกก็ฝัง อยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอก อยู่ไสก็ตามแต่จ้ะพี่น้อง ในนี่เห็นบ่ งานหลักของเฮา ความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ทำกับข้าว ได้ดูแลครอบครัวให้ลูกๆ ให้พ่อให้แม่จ้ะพี่น้อง แมวเหมียวอยู่กับครอบครัวมาตลอด เฮ็ดให้ครอบครัวมาตลอด แล้วก็เลยแบบเป็นคนที่ติดครอบครัวมากนะจ้ะพี่น้อง ได้เป็นผู้ให้เนี่ยมันมีความสุขเด้อจ้ะพี่น้อง เคยให้คนอื่น ให้ด้วยใจ ให้การดูแล ให้ครอบครัว ได้เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ สุดแสนที่สิมีความสุขจ้ะพี่น้อง เตรียมกับข้าวกับน้ำแล้วก็แค่อบ แล้วหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำแต่งตัวพักผ่อนให้ลูกให้เต้ากินข้าวแลงจ้า